สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบทางอุตสาหกรรมครบวงจรนะครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ จะมารีวิวตัว Dynamo Meter นะครับ Delron นะครับ เป็นตัว 10,000 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็น dial 5 นิ้วนะฮะ 10,000 กิโลนะครับ ในชุดเนี่ย อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์คู่มือนะครับ ของทาง Delron นะครับ อเมริกานะครับ Made in USA นะครับ มาให้นะฮะ แล้วก็มี Calibration Certificate นะครับ ของทาง Delron ที่ออก Data Report มาให้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการนะครับนำไปใช้งานนะครับ มีใบ Calibration Cert มาให้ด้วยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ในชุดนะฮะ กล่องเป็นกล่อง ABS อย่างดีพลาสติกนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ย อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างหนักเลยนะฮะ มีฮุกมาให้สองทางนะครับ 10,000 กิโล capacity 100 กิโลนะครับ เป็นแบบ 2 เข็มนะครับ เวลาเราเริ่มใช้งานเราก็ปิดมาที่ศูนย์นะครับ เวลาเครื่องตัวนี้เราใช้งานดึงสองฝั่งปุ๊บ มันก็จะเข็มดำก็จะดันเข็มแดงมานะครับ แล้วเข็มดำก็จะกลับไปที่ศูนย์แล้วเราอ่านค่าที่เข็มแดงนะครับ มาดูด้านหลังมันมั่งนะฮะ อันนี้เป็นด้านหลังของเขานะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ของ Delron ติดมานะครับ ปีที่ผลิตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ติด AP Dynamometer นะครับ Serial Number สนใจติดต่อนะครับ บริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ โทร 029744354-6 นะครับ หรือสายด่วนนะครับ 0887777277 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ